หืม รถลอรถลอ ขาร็อกครับพี่น้อง ชายน้อย โหจัดครับคันนี้ ขาร็อกในตำนาน เสียงท่อน่าจะไม่ธรรมดาแล้วครับ เดี๋ยวมาชมเขาขึ้นมอครับพี่น้อง สักครู่ครับ โอ้ โหใหญ่มากครับ มาแล้วเอาเลย ไม่มีรีรอครับมาแล้วก็ไหลเลยแหละครับ ไม่ไหว โอ้ หักศอกครับ โอ้ลั่นลั่นเลยพี่น้อง โอ้ แปดสามครับ มีโบไหมนี่ ยังไม่รู้จักทีมงานนะนี่ผมมาถึงผมใส่เลยนะนี่ ทีมงานรถแต่งครับพี่น้อง โอ้อัดล้นกล่องครับ โอ้ ทางออกนี่ก็โหดอยู่นะ ทางผมเข้ามา ดินนุ่มๆเลยครับ นู่ดูบะ ดูทางออกนะพี่น้อง โอ้ อะ ชมจังหวะขั้นต่อไปครับ อย่างลึกเลย บออูเลิศกรุ๊ป แมคโครใส่ไว้งั้น อ๋อ คันที่สองครับ ชายน้อย ไหวไม่ไหว โอ้ ทีมงานจากบุรีรัมย์ครับนี่ โอ้มีแต่รถหล่อๆเลยนะพี่น้อง ตรงนี้ครับ จุดตรงนี้ ตอนนี้ผมอยู่แถวบ้านกรูดครับ บ้านกรูดเมืองลี โอ้ เจ๋วเลยครับ อู้ตรงนู้นว่ะ กี่เมตรนู่น แมคโครลงไปสองคันแล้ว สามสองศูนย์ดี แคทเทอร์เบล่าครับ สายโหดในตำนาน รอชมรถดำมาครับพี่น้อง รถหล่อพี่น้อง กอเจริญทรัพย์ เสียงแบบนี้นี่ไม่น่าจะผิดหวังนะนี่ เจ โอ แปด ซี แน่นอนครับถ้าเสียงแบบนี้ แปดสามครับ น่าจะ สามจุดห้า หรือเปล่านะ เสียงน่าจะไม่ธรรมดาแล้วนี่ผมว่านะคันนี้ครับ โอ้ หล่อจัดพี่น้อง กระจกหลังเต่าพอสมควรครับ ไฟสามแถว แล้วก็มีป้ายไฟด้วย พวกคันนี้ เสาอากาศ เดี๋ยวมารอฟังน้ำเสียงของเขาครับจะเป็นอย่างไร น่าจะไม่ธรรมดานะเมื่อวานนี้ คนชอบเสียงท่อคนเล่นท่อจะรู้ดีครับ มันมีเซนส์เนอะ <laughs> ตักใส่ด้วยแค่ครับ แป๊บเดียว ห้าตักแล้วมั้งเต็มเลย แมคโครขึ้นอยู่บนครับรถดำอยู่ล่างนี่ สวิงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แป๊บเดียวเต็มครับ เอาฟังน้ำเสียงพี่น้อง เจ โอ แปด ซี เป็นแบบไหน โอ้ ดุจริงดุจริง มีหนืดอยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวไปฟังตรงหนืดครับพี่น้อง ตามมาครับ โอ้แกไม่กระแทกนะออกเบาๆครับ ชมคันต่อไปครับผม ไหลเข้ามาแล้วครับ รอทุกคัน อู้ดูครับเพ้นเพ้นลายวะรูปอะไรนะ อินซีบอก อืม โบอูเลิศกรุ๊ป มาจากไหน ที่ฝั่งนู้นมีรถอะไรเข้ามารถหนักวะ รอชมหมอขึ้นบ่อครับพี่น้อง โอ้ แคปเนี่ยใส่แป๊บเดียวนะเต็ม นี่ครับต้องตีวงหน่อยนิดนึง มันถึงจะมีแรงครับ โอ้ โอ้หอนหอนหอน ฮะ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ครบกัน ขอบพระคุณอย่างมากครับที่เข้ามาตามรับชม ขอให้ท่านโชคดี สวัสดีครับ